คือสะอาดสะอ้านผิดปกติว่ะ บ่มีเส้นผมจักเส้น คุเทื่อเส้นผมนี่หลายหลาย เออบ่มี บ่มีเส้นผมแหม อืม
โอ้ยมีแต่รายจ่ายเว้ยมันไผแน่นี่โทรมานี่ มีแต่แนวโอนมีแต่รายจ่าย ไปจังได๋ไปจังสิ เหลือใช้เฮ็ดจังจังสิไปรอด
จ่มอิหยัง
จะเฮ็ดหยังหน่อยนี่ฮะ
เอ้า ข้อยไปทำความสะอาดรถเจ้ามา
มันเป็นหยังมันหกเถอะบ่
เออ ก็ไปเช็กดูความเรียบร้อยซื่อๆนี่ล่ะ
ว่านน่ะ
ก็สะอาดดีเด้อล่ะ
เออบ่มีขยะบ่มีหยังดอกเรียบร้อยดีบ่ต้องห่วง
บ่มีหยังเลย
ว่าซั่นหัว
เส้นผมก็บ่มีจักเส้นแหม
เอา บ่อยู่ในนี้มันไปหาเส้นผมบ่
เออ
บ้ามาสำคัญแท้ล่ะ บ่มีดอก
แล้วอี แล้วอีหัวล้านมันเป็นไผ
ฮะ อีหัวล้านมันเป็นไผ
เออ ก็มันบ่มีเส้นผมจักเส้นแหมก็แสดงว่าอีนั่นมันเป็นคนหัวล้าน
เอา
สาม สอง หนึ่ง
จังซี่ก็มีบาดนี่ ว้ายบ่เห็นเสียผมก็ว่าเขาเป็นคนหัวล้านวะนี่แหม
เอ้า ปกติรถเจ้ามันบ่สะอาดปานนี้มันผิดปกติ แสดงว่าคนที่นั่งรถไปกับเจ้าน่ะมันเป็นคนหัวล้านอีนั่นหั่น แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ข้อยไปเบิ่งนี่สิมีเส้นผมตลอดเลย มีสั้นยาวแดงดำแน่ อันนี้บ่มีเส้นผมเลยแสดงว่าช่วงนี้อีหัวล้านมันไปนำเจ้าแม่นบ่
โอ้ ยหนีนะนะหนีนะนะ จะไป
มันก็แม่นตั่วเนาะ
จะมาหัวล้านหัวโลนยังอยู่นี่หน่อยนี่หนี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  ไม่อึดเวียกคัก เอาเนี่ยไปโอนให้เขามาแล้วเนี่ยอ่านบ้างแน่เนี่ย โอ้บ่อยู่ซื่อๆเนาะ
นึกว่าเปลี่ยนรสนิยมใหม่แล้ว
จินตนาการเบิ่งดิ ล้ำเลือดได้หรือวะ
จักล่ะมันผิดปกติ
หนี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 
อย่าให้ฮู้เด้ออย่าให้ฮู้เด้อ
โอ้จะมาแรงแสงดีเว้ย
อืม
เด็ก
พอดีเลยนี่
เด็กการเลย
ถ่ายภาพคู่พอดีเนาะ
แมน
เอา เอาข่อยจ่อยๆแหน่
ห่วยมันก็ บ่แล้วต่อคนไปแล้วเนาะมันไปโทษกล้องบ่ได้แล้วเนาะ
ก็เฮ็ดให้มันจ่อยๆแหน่ซั้นดอก
เออก็ได้ยินว่าผู้ใดสิมาหา
ครูยาหั้นเด้
เอากูย่าเสียมา
ว่าสิมา แม่นเพิ่นทักบอกข้อยแต่บ่ายแล้วล่ะ แต่ว่าคือบ่ทันเห็นบุ
มากับไผล่ะ
ว่าสิมากับคนรู้ใจเพิ่นว่า
ฮะ
คนรู้ใจเพิ่นเว้า
โอ้ผู้สาวใหม่บอกคบกันใหม่บ่เนี่ยบอกอยู่นี่
ก็สิแม่นนั่นตั่ว เพิ่นจั่งว่าคนรู้ใจเนาะ
บ่
เออ
ดีคักบ่
ก็จักแหล้วก็สิดีสำหรับเพิ่นเนาะใหม่ใหม่เนาะก็สิดีแหน่แต่ว่าอีนางนั่นก็น่ารักดีเดะล่ะ
เออ
น่ารักดีอยู่
ใหม่ๆมันก็เป็นคนรู้ใจนั่นละ
อืม
พอโดนเขาโดนเขามากก็กลายเป็นคนหูทันละบาดนี้
กลายเป็นคนรู้ทัน
เออ มึงจะจมแล้วบาดนี้ มันตั้งเปลี่ยนดอกคนซุมื้อนี่มันเก่งขึ้นอย่างนี้ตัว โอ้
เขาบ่ได้เก่ง เพียงแต่เขารู้ไปเบิดซุอย่างซื่อซื่อ เขาใส่ใจ
นั่นล่ะมันรู้ทัน
เขาก็เลยรู้เบิด
นั่นล่ะมันรู้ทัน จะไปไว้
เขาบ่ได้เอิ้นรู้ทัน เขาเอิ้นการใส่ใจ
จะไป
การเอาใจใส่
อืมจะไปไว้ใจมัน อ๋อเฮ็ดคลิปหยังดีคือเฮา
เบิ่งดู สะออนเขาเจ้าหรือเฮ็ดคลิปคือเขาเจ้านี่บ่นี่โยนกระทะนี่
ว้ายนี่ล่ะคอนเทนต์รอบตัวนี่ผู้ใดถนัดอิหยังก็เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดไปแล้วก็ อ่ามันก็สิอันคนเบิ่งหลายแล้วก็ มันต้องมีจักมื้อหนึงล่ะที่มันต้องต้องแตกนั่น อย่างขึ้นหลายอยู่ได้เห็นแม่นบ่
โอ้ย พู้นน่ะเขาเจ้าโพสต์พู้นได้บักหลายหนึ่งแต่สะออนเขาเจ้าอยู่ เราสิ
เออ
เรา ข้อยว่าเราต้องหาอิหยังโยนคือเขาเจ้าแหม มันจั่งสิแตกแหม
แม่นอยู่ดอกข้อยคิดว่าจั่งซั้นล่ะเอาลองเบิ่งบ่เอาบ่
อืม เราสิเอาอิหยังโยนบัดนี้
โยนถ้วย
โยนถ้วย
อืม
มันจั่งสิแตกสิ มันจั่งสิแตกแสนแตกล้านว่าติ
แตกเลยแล้ว
อืม
ถ้วยแตก
มันก็แตกอยู่แล้วแหล้ว ถ้าเป็นพวกถ้วยเซรามิกถ้วยกะไก่นี่แตกพร้อมดังพร้อม
เอา จะบ่เคยได้ยินบ่แตกแสนแตกล้าน
อืม
แตกบ่ซั่น
ใส่แตก ใส่หัวล้านนี่แฮ่งแตก <laughs> แตกล้านพร้อมพู้นแหล้ว